ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กับช่องน้ำขวัญ Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูร้านโชห่วย ร้านขายของชำร้านมินิมาร์ทที่เล็กที่สุดเลยนะคะ ก็คือเป็นร้านของเราเองนะคะ ซึ่งอยู่ในบ้านนะคะ ทำไมทุกคนคงสงสัยนะคะ ว่าทำไมอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่เคยเป็นร้านใหญ่ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นร้านเล็กแล้วนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยดูค่ะ มันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ มีถนน แบบนี้นะคะ ถนนคอนกรีต แล้วก็เนี่ยแบบนี้ค่ะ ถนนคอนกรีต คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีอยู่ประมาณ สามร้อย หลังคาเรือนนะคะ เราก็ต้องเปิดเล็กๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีร้านขายของชำที่ มีหลายหลังแล้วอะค่ะ เราก็เลยเออเปิดเปิดเป็นร้านเล็กๆนะคะ เป็นร้านของแม่เราเองนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะคะ แต่ก่อนเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เริ่มต้นที่หน้าบ้านของเราเลยนะคะ ที่ อี พี หลายๆ อี พี ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครมาซื้อของก็สามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะขายให้แต่คนในหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าบ้านของเรานะคะ แล้วก็เดินเข้าไปค่ะ เราก็จะมีม้านั่งให้คนนั่งเล่นนะคะ ใครที่มาซื้อของก็จะนั่งเล่นนั่งดื่มกินตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้าๆยายๆแม่ๆเด็กๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เปิดร้านเรียบร้อยค่ะ ฝั่งขวาอดีตเคยเป็นร้านของชำนะคะ ตอนนี้กลายเป็นร้านสักคิ้วของเราไปแล้วค่ะ เป็นร้านสักคิ้ว ร้านขัดหน้านวดหน้านะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำรีวิวให้ดูค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นร้านขายของชำของแม่เรานะคะ ด้านหน้า นี่ค่ะ ที่มีกรงเหล็กนี้ก็คือกันหมากันไก่เข้าไปนะคะ กันงูกับกันคางคกกันกิ้งกือได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เข้าไปค่ะ เป็นไงนะคะ ร้านเล็กๆ เริ่มจากมุมแรกเลยนะคะ จนไปสุดค่ะ มีแค่นี้นะคะ ร้านของแม่เรา ส่วนด้านบนก็ เป็นห้องของเรา เป็นบ้านของเราที่เราอยู่ค่ะ แม่เราจะอยู่ด้านล่าง มุมนี้ก็จะเป็นมุมไว้ขายไวน์ขาวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกระชายฉีดปากค่ะ กันโควิด มีขวดไวน์ขาวด้วยนะคะ เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตเห็น นี่ค่ะ ก็ถุงพลาสติกอันเก่าก็จะมาไว้อย่างนี้นะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นหิ้งพระเลยค่ะ ก็จะมีปลากระป๋อง มีน้ำปลานะคะ มีไข่ ชั้นล่างจะเป็นไข่ น้ำยาล้างจานค่ะ ชั้นถัดมาก็จะเป็น ยาสีฟัน ไม้ขีด สบู่ เทียนไข อะไรประมาณนี้นะคะ ชั้นต่อมาจะเป็นผงชูรสรสดีนะคะ พวกคนอร์ต้มยำ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเส้นขนมจีนค่ะ ชั้นต่อมาก็จะเป็นแฟบ สบู่ เอ้ย ไม่ใช่สบู่ แฟบกับปรับผ้านุ่มค่ะ ยาเส้น ชั้นล่างก็จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ ชั้นถัดมาก็จะเป็นพวกหมวดกาแฟค่ะ มียาสระผม มีครีมค่ะ มีถั่วด้วย ค่ะ แล้วก็มีชั้นต่อมาก็เป็นมาม่านะคะ ชั้นถัดมาก็จะเป็นเหมือนพวกเกลือ พวกผง เอ่อ โกกิอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโอวัลตินไมโลไว้ให้เด็กๆชงกินนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นน้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมของเราไม่ได้แช่ตู้นะคะ มีขนมค่ะ ก็จะบางเบาหน่อย เพราะว่าคุณแม่ยังไม่ได้ไปแมคโครเลย พวกน้ำอัดลมของเราจะไม่เน้นแช่ตู้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เป็นร้านเล็กๆ เราจะมีถังน้ำแข็งไว้ แล้วก็จะมีแก้วนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าแบบใส่น้ำแข็งไปแล้วก็กลับไปที่บ้าน นี่มีขนมให้เด็กๆด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นถุงพลาสติกนะคะ ไว้ใส่น้ำแข็ง เวลาลูกค้าอยากได้น้ำแข็ง ห้าบาท สิบบาท ก็จะเป็นน้ำค่ะ มีเบียร์นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีขวดไวน์ขาวนิดหน่อยนะคะ ส่วนชั้นสีชมพูนี้ก็เอาไว้ใส่ขนมเพิ่มค่ะ รอให้แม่ซื้อขนมมาแล้วก็ใส่เพิ่มนะคะ นี่ค่ะ โดยรวมของร้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเป็นร้านขนาดเล็กนะคะ ขายในหมู่บ้าน สะอาดสะอ้านนะคะ บ้านเราก็เป็นบ้านนอกอยู่ธรรมดานะคะ เนี่ยมองไปด้านนอกก็จะเป็นเก้าอี้ให้นั่งนะคะ มีถังน้ำแข็งนะคะ ไว้ให้เด็กๆตักน้ำแข็งไป มีโต๊ะสนุกด้วยนะคะ แต่ว่าปิดไว้ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆบ้านเรา ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ